African Swine Fever นะครับ ก็ อยากให้ พวกเราให้ความ สนใจแล้วก็ ที่จะถึงนี้ก็จะมีการประชุม war room ใหญ่โดยท่านรองผู้ว่าก็จะมาเป็นประธานในการประชุมอีกครั้งหนึ่ง ฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่นะครับ ทุกคนเนี่ย รับรู้โรค African Swine Fever ดี เพราะเราดำเนินการอย่างทั้งหมดนะครับ อย่างตามที่เราสำรวจมา ฟาร์มใหญ่ๆที่มีระบบการควบคุมป้องกันโรคที่ดี ไม่เป็นอะไรเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับรายย่อยนะครับ รายย่อยที่มีระบบควบคุมป้องกันโรค ที่ไม่ดี
หมูผลิตภัณฑ์จากหมูลูกชิ้นกุนเชียงอะไรต่างๆนะครับ ไม่ควรจะไปให้เลี้ยงในสัตว์ต่อก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการป้องกันโรคนะครับเพราะ
อ๋อมันเล็กมาเจออันนี้
จ้ะ
กายอ่ะ
ต้องไป
ริว
โดเร็วกี่ ต้องปล่อยเลยนี่ไม่ได้เข้าไม่ได้มาไม่อยากมามาแล้วก็เสียดาย มัน
เอาถ่ายไว้นะมาแล้วเสียดายเลย
จ้ะ
ช่วงมาช่วงกี่กิโล
โอ้โหโยมไม่ชุดโยม
เสเสเตะเตะเตะกี่กี่กี่โยตะบัน
ก็เลยแบบ อยากจะเข้ามาแรกๆเข้ามาแล้วร้องไห้เลยนะ แต่ตอนนี้ก็ค่อยทำใจ
ไอ้นี่เป็น เป็นกรง อนุบาลเนาะ
จากโรงพยาบาลลูกมัน
เวลาเวลาเราคลอดเราใส่นี่
ไม่ใช่ เขาตั้งไว้ให้ช่วย อันนี้เหรอมันช่วยชาวบ้านเกษตรกรที่เลี้ยงหมู
เวียเวียช่วงไหนเวียเมียนเวียเมียนเนี่ย
อันนี้ทำสตางค์คุณเอง สตางค์คุณเอง
เป็นแสนเลย
จากแสนปัดมาแสน
เก้าครับเธอไปบรรลุมันตัวเรื่อยๆเรื่อย
เจ้าทุกบันเลยแต่ว่าเรียนเมียนตลาดใช่ไหมไอ้ที่ที่มันเย็นตอนนี้
เขาก็ ส่งได้
เขาไม่เคยมีใครมาเตือนเราก่อนเลย
ไม่มีค่ะ เราไปแจ้งเขาเองพอหมูไม่พอหมูไม่สบายปุ๊บเราหมูร้อยโลก็ได้สามพันห้า แล้วก็ให้เราเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ลดไอ้นั่นลงมาอีกจากสามพันห้ามา
แล้วเขาจะให้เมื่อไหร่คะเขาบอกไหมคะ
เขา เขาก็ไม่ได้บอกนะว่า เมื่อไหร่อ่ะเขาไม่ได้บอก เขาไม่
แต่ว่าอยากอยากอยากได้ไวๆยิ่งดีนะใช่ไหม
อยากได้ไวๆนะคะ อยากได้ไวๆเพราะ เราลงทุนไปเยอะเนาะเรา ไม่มีรายได้เลยตอนนี้ จ้ะตอนแรกทำใจยังไม่ได้จ้ะ มาแบบทุกวันเราเรามาตอนเช้าน่ะแบบ มาเช้าเราให้อาหารเนาะทุกวันเช้ากลางวันเย็นล้างสะอาดสะอ้านดี ทีนี้พอพอ พอมันตายหมดเราก็ แบบ ทำใจไม่ได้นะคะ
คือเรามีความผูกพันอยู่
จ้ะผูกพันจ้ะ
ได้รู้ไหมว่าเป็นเป็นโรคอะไรพี่
ยังไม่ทราบหรอกค่ะ เพราะว่าเออเขาก็บอกอยู่นะ แต่ว่าเราไม่จำไง
เป็นเออเป็น
เขาก็มาทำลาย
มันทำลายยังไงพี่
แต่แต่ของของพี่นี่คือมันตายหมดซะก่อน
อืม
มันตายหมด หมดวันนั้นเลย วันที่เขามาทำลายก็
ประมาณเดือนไหนครับ
เดือนพฤศจิกา
อืม
จ้ะ
กี่ตัวของพี่อ่ะ
ยี่สิบแปด
คือคือคือตายหมดเลย
หมดหมดเกลี้ยงเลยค่ะ หมดคอกเลย
ถ้าคิดเป็นมูลค่านี่ประมาณเท่าไหร่
ก็แม่แม่แม่ท้องสองตัว แม่คลอดสองตัว ก็คิดคิดคิดไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเราเราขายลูกนี้จะขายอยู่ได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่น
อืม อืม
สี่ตัวนี้นะคะ แต่ละรอบนะ
อืม
แต่ละรอบจะจะขายได้ประมาณเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่น
ตอนนี้ทางปศุสัตว์นี่มีการเยียวยายังไงบ้างครับ
เขาเขาบอกเขาจะช่วยอยู่เลย แต่ว่าไม่รู้ตอนไหน
คือยังเงียบอยู่
จ้ะ
ตอนนี้อยากฝากถึงรัฐบาลให้ดำเนินการเยียวยายังไงบ้าง
ก็อยากให้ให้ช่วยนะเนาะก็เราเคยเลี้ยงไง แบบไม่มีรายได้อะไรเลยอะตอนตอนนี้เรา
ตอนนี้ต้องรอเท่าไหร่ครับทางที่เขาเจ้าที่เขาเขาแจ้งถึงจะเลี้ยงได้
หกเดือนถึงหนึ่งปี
คือก็เราก็สูญเสียโอกาสตรงนั้น
สูญเสียโอกาสทั้งทั้งปีเลยค่ะ ถ้าเราจะเลี้ยงเราก็ต้องไปแจ้งเขาอีกอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็จะออกมาตรวจคอก
ก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้ไหม
มาดูว่ามันหมดเชื้อหรือยัง ถ้ามันหมดเชื้อก็ให้เลี้ยง ถ้าไม่หมดก็เราก็ต้องต้องต้องรอต่อค่ะ
ตอนนี้
ก็เราเคยมีรายได้สี่เดือนมันคลอดทีหนึ่งเนาะหมูน่ะ
อืมอืม
สามเดือนกว่ามันคลอดทีแล้วเราก็ได้ขายลูก
อืม
ได้จุนเจือครอบครัวหมุนเงินหมุนไง หมุนเวียนทีนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วทุนก็หมดแล้วด้วย ที่ลงทุนกับหมูก็หมดเกลี้ยงเลย
คือเหมือนสิ้นเนื้อประดาตัว
สิ้นเนื้อประดาตัวเลย จน จนเครียดนะคะ จนตอนแรกเป็นไม่สบายนะคะ เป็น
ที่บุรีรัมย์นะครับ ทางปศุสัตว์ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกคำสั่งตั้งวอร์รูม ควบคุมโรค เอ เอส เอฟ ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ แล้วก็มีคำสั่งเป็นเขตควบคุมป้องกันเฝ้าระวังโรค เอ เอส เอฟ มีคำสั่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางปศุสัตว์ได้เข้าควบคุมสุกรที่มีความเสี่ยงหรือมีการป่วยอาการใกล้เคียงนะครับ ต่างๆเนี่ยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทั้งหมดเลย เกษตรกรจำนวน สี่ร้อยแปด ราย เป็นเงินที่ชดเชยช่วยเหลือ สี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ และที่ผ่านมาเกษตรกร ได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้ว สาม ราย เจ้าของฟาร์ม สุกร เกษตรกรรายย่อย ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีการรับรู้และก็เข้าใจ โรค African Swine Fever อย่างดี ซึ่งโรคนี้ ยังไม่เกิด ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ที่ปศุสัตว์เข้าไป ดำเนินงานดำเนินการในพื้นที่ต่างๆ หมูจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าตัว เป็นเงิน สี่สิบสอง ล้านบาทนั้นนะ เนื่องจากว่าควบคุมป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดโรค African Swine Fever เป็นเงิน สี่ ล้านกว่าบาทนะครับ ตรงนี้ก็ได้ทำเรื่อง แล้วก็ขอไปที่กรมปศุสัตว์ แล้วก็คงรองบกลางที่ลงมาในช่วงนี้ครับ ในพื้นที่บุรีรัมย์ยังมีเกษตรกรที่เลี้ยงหมูอยู่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย นะ มีหมูทั้งหมด อยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าตัว นะครับ แล้วก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่า ท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์เน้นย้ำแล้วก็ผมก็ได้นำเรียนรายงานให้ทราบเป็นระยะ ในความห่วงใยตรงนี้นะครับสำหรับฟาร์มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนี้รับรู้ อย่างดีว่าโรค African Swine Fever เป็นยังไงไม่ติดคนสามารถบริโภคได้สำหรับในพื้นที่บุรีรัมย์ เรายังไม่ตรวจยังไม่เจอนะครับแต่ที่ทำลายเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ก็ได้ตามใช้ตามพรบโรคระบาดสัตว์สองห้าห้าแปด เข้าไปนะครับแล้วก็ขอเงินชดเชยหมายถึงว่าเงินสามในสี่ของราคาประเมินในเวลานั้น